ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับยังไม่สาแก่ใจอัลอิติฮัดประกาศสอยโชต้าร่วมทัพ อัลอิติฮัดยังคงเดินหน้าคว้าแข้งดังมาร่วมทีมอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดเปิดตัวโชต้าปีกจอมพลิ้วเลือดฝอยทองที่ซื้อมาจากเซลติกด้วยราคาทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาทอัลอิติฮัดสโมสรแชมป์ลีกซาอุดิอาระเบียประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวโชต้าปีกชาวโปรตุเกสที่ย้ายมาจากเซลติกอย่างเป็นทางการแล้วโดยดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีจะลงปากกาสัญญากับอัลอิติฮัดเป็นเวลา สาม ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โดยเจ้าตัวย้ายมาจากม้าลายเขียวขาวด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทสำหรับโชต้าที่ฤดูกาลที่แล้วกดไป สิบห้า ประตูจากการลงเล่นให้กับเซลติกรวมทุกรายการ สี่สิบสาม นัดถือเป็นอีกหนึ่งแข้งดังที่อัลอิติฮัดสอยมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากคาริมเบนเซม่าและก็เอ็นโกโลกองเต้แหละครับ ฉูสละครับทางการอัลนัสเซอร์ประกาศสอยโบรโซวิชจากอินเตอร์ร่วมทัพ อัลนัสเซอร์เปิดตัวมาเซโลโบรโซวิชมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียในฐานะแข้งใหม่อย่างเป็นทางการแล้วหลังปิดดีลซื้อมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว เจ็ดร้อยสอง ล้านบาทอัลนัสเซอร์สโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบียประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวมาเซโลโบรโซวิชกองกลางดาวดังชาวโครแอตที่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานอย่างเป็นทางการแล้วไม่ต้องห่วงผมผมอยู่ที่นี่ผมเลือกอัลนัสเซอร์สตาร์ทีมชาติโครเอเชียในวัย สามสิบ ปีกล่าวในคลิปเปิดตัวกับอัลนัสเซอร์สำหรับรายละเอียดของดีลนี้ตามรายงานข่าวระบุว่าโบรโซวิชย้ายมาจากงูใหญ่ด้วยค่าตัวเพียง สิบแปด ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อยสอง ล้านบาทพร้อมกับสัญญาค้าแข้งกับอัลนัสเซอร์ซึ่งมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวชูโรงยาวถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหกแหละครับ ฉูสไลครับทางการลิเวอร์พูลคว้าโดมินิกโซบอสไลเปิดสัญญาพร้อมใส่เบอร์ตำนาน แฟนหงกรีดออกมาเต็มๆได้แล้วเมื่อลิเวอร์พูลเปิดตัวโดมินิกโซบอสไลมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยส่งผลให้เป็นแข้งใหม่รายที่สองต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แถมได้ใส่เบอร์สวยด้วยแหละครับลิเวอร์พูลสโมสรชั้นนำจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวโดมินิกโซบอสไลกองกลางทีมชาติฮังการีมาจากแอร์แบร์เรซิกทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีเซ็นสัญญาค้าแข้งกับถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา ห้า ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพัน ยี่สิบแปด โดยที่ไม่มีออปชั่นต่อเพิ่ม หลังจากผ่านการตรวจร่างกายตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท ตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของนักเตะ นอกจากนั้นโซบอสไลยังจะได้ใส่เสื้อเบอร์ แปด ให้กับหงแดงอีกด้วย หลังจากว่างลงตั้งแต่นาบีเกต้ากองกลางชาวกินีอำลาถิ่นแอนฟิลด์ โดยหมายเลขนี้ยังคงเป็นของสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมอีกด้วยนะครับ โซบอสไลลงเล่นให้กับทีมชาติฮังการีไปแล้ว สามสิบสอง นัด ทำไป เจ็ด ประตู เป็นเด็กปั้นของวิดีโอตอนในบ้านเกิด หลังมาอยู่กับอะคาเดมี่ของสโมสรตั้งแต่ปี สองพันหก ก่อนไปอยู่กับโฟนิโก อูเปส เอ็ม ที เค บูดาเปสต์ และก็ลีเฟริงในลีกออสเตรียเมื่อปี สองพันสิบหก จากนั้นในปี สองพันสิบแปด โซบอสไลย้ายไปอยู่กับเรดบูลซาบัว และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนไลป์ซิกต้องทุ่มเงินราว ยี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ดึงเข้ามาร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยซีซั่นที่ผ่านมาลงเล่นไป สี่สิบหก นัด ยิงไป สิบ ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ ทั้งนี้โซบอสไลเป็นนักเตะใหม่รายที่สองที่ลิเวอร์พูลดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินา ที่ดึงมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ